ที่จบลงไปนั้นนะครับก็เป็นการเสวนา นะครับเรื่องนะครับศิษย์เก่านะครับเล่าความหลังนะครับ ก็ ท่านพี่น้องก็ได้รับชมรับฟังไปแล้วนะครับก็ ปลื้มใจนะครับในฐานะที่ว่าผมเนี่ยเป็นหลานของที่นี่แล้วก็เป็นศิษย์เก่าของที่นี่ด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณ พี่น้องศิษย์เก่าทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันตลอดจนพี่น้องผู้มีจิตศรัทธานะครับที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ลำดับต่อไปนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ขอเชิญพี่น้องนะครับรับชมการแสดงชุดหนูรักโรงเรียนของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลครับ นักเรียนที่ทำการแสดงนะครับ มีเด็กหญิงสุดารัตน์สวารี เด็กหญิง กรันธาเขียวทองย้อยเด็กหญิงเสาวลักษณ์หวันหวัง เด็กชายทีทวัฒน์เนื้ออ่อนเด็กชายพัฒนินละงูเด็กชายพศินแก่เกิดเด็กชายนครินทร์สุขวิทย์เด็กชายวรวุฒิกสิรักษ์เด็กชายปิยพัฒน์คนเรียนเด็กชายอนุวัฒน์อ่าวม่วงเด็กชายสิทธิพลทองสุขเด็กชายวรวุฒิวรยุทธหมักหมันเด็กชายณัฐพลนุ้ยสุชนนะครับชุดการแสดงนี้ฝึกสอนโดยอาจารย์จุธารัตน์น้ำใส อาจารย์อันธิกาอิดเกิดอาจารย์เนตรนภาตู้กังระเหมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พวกหนูเป็นนักเรียน ชั้นอนุบาลอยู่อภิธรรมมูลนิธิวันนี้พวกหนูจะ การแสดงเชิญรับชมได้เลยครับ ทงกอไก่ มา ขอไข่เป็นอาหารของหัวใจ หาล้านคอ ใช้ใส่หน้าคอคุณสตามันคอระฆัง ดันฐานหอ เฉเลื่อยกันจอจาน้องสำรับชอ ที่จับจาง ทั้งเตรียมยกทัพโซโซ่ใช้ลาบจับโซก็ ต้นไม้ ผู้หญิงกุมศีรษะ นานั้นของท่านต่อประตัก ไปหน้า
สอสันฐานใจรองนั่ง
ต่อสนานใจรองนั่ง
นอนาบุญโต
นอน เป็นเรื่องเล่า
เป็นเรื่องเล่า
ตอผู้เฒ่าต้องเชื่อฟังนอนีต้องอยู่วัดดอเด็กหัดละหมาดตอเต่ากินผักบุ้งทอถุงใส่ชากักทอทหารยืนตรงอัดทอทง บาดใจนอหนูนำโรคร้ายบอใบไม้ใช้ทำยาปอปลาตัวโตใหญ่พอพึ่งเป็นแบบอย่างขอขวาใช้ผิดก้างพอพานใช้วันตั้งคอควันใช้ขาวจ้างโสสำเภาเผากลางใบมอม้าพันอาหรับยอยักษ์เรื่องเหลวไหลรอเรือลอยไปไกลลอลิงมันทำผิดวอแหวนใส่ลำก้าสอสาราหน้ามัสยิดสอฤาษีหน้ากุดคิดสอเสือมันดุร้ายหอหีบลอยน้ำมาจอจุฬาคือว่าวไฟออ่างมีหลายใบฮอนางงูสุดท้ายเลย อัลลอฮ์เบเบลานเซชัยตอนเดดูอานเอเอมานเอฟฟาเตีย เจกาเร เอ็กอาร์เอสไออิสลามเจสุวัตเคคาบัต อาลุกมานเอ็นวัวมัด เอ็นนุโออุมัตทีเพเยอคิวดูอานอารอมฎอนเอ็กซูนัตตีตาริสยูอุมรอตีเวตอเรดับเบิลยูดูเอ็กเอ็กซเรวายูนุสเซกซากัก
ซออิลาสครับ กุนวันโลวัดอัลลอฮุสามัดอัลลอฮ์ กุนวันโลวัดอัลลอฮุสามัดลัมยาลิดวะลัมยูลัดวะลัมยากุลลาฮูกุฟวันอาด สุเราะห์อันนัสครับ กุนวันโล กุนวันโล บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุนวันโล กุนเอากุอลูซุบิรอบบินนัสมาลิกินนัสฮิลาอินนัสมินชารินฟัดฟาซินกอนนัสอันละเซยุอัตฟิลุฟีสุดูลินนัสมินันมิติวันนัส สุเราะห์อันกาฟิลูนครับบิดบินลายรอไม้รอยกุนยายวันกาฟิลูนลาบุดูมาตาบุดูวลานตุมมาบิดูกมาอะบุวลานตุมมา ละบัดตุม
ไปดู
วลาน วลานตุมมาบิดูกมาอะบุดะ ละกุมดีละกุมเดดีอดีต เพลงไปโรงเรียนครับ ตื่นแต่เช้าละไม่รอช้าเด็กล้างหน้าทุกวัน เอาโซโบ ละหมาดรวมกันป้ากับมะพร้อมหน้า เรียนซูโบด้วยเรียนอ่านตามตามรักก็การอาหารเช้าพร้อมมากกับป๋า เรียนอ่านเขียนอ่านเสื้อผ้าใส่ชุดนักเรียน ไปโรงเรียนพร้อมกัน เพื่อนหลายคนที่อยู่ข้างบ้านชวนกันไปโรงเรียนคุณครูสอนมาตื่นนอนกูยัวยานาบาดามานามาดานา วาไลนูชุดคุณครูสอนอ่านความดี และไอทองดูอา หนูจดจำบอกมากกับป๋า เดี๋ยวดูอานูด สอนดูอันกูรวนและดูอาคุณหนู สอนละหมาดสอนตายุดสอนให้สีกันรุ่นหล่อ
จาซี
ลำขอบคุณครับ อัลบั้มนาเบ อาโม โปรเฟไต สิเบอร์เดนกูเฟเต ฉันรักนาเบ เอวาโมโตโมเฟตา อีเอาฟนเดโฟเฟต วาเลมปาซาเนกา วอไอ เดินเชียนชื่อ ตาดามาโกเฟตาเตอาโมโมเฟตาเลโมตนโปรฟิตี คอยฮักนบี นาเน โยโกตยาเนโย ซายาจิตานาเบ I love love prophet ฉันรักนบีมูฮัมมัด อานาอาบัมนาบี อาโมโปรเฟตาสีเบอร์เดนโปรเฟเตน ฉันรักนบี อีวาโมโปรเฟตา เออฟนดีโปรฟิต วาเลมภาษานิกา วออายเดเชียนจืด สละตามาโปรเฟตาเตอาโบโปรเฟตาเตโมตนโปรเฟตี คอยฮักนบี นาเนโยโกตยาเนโย ซายาจิตานาเบ I love love prophet ฉันรักนบีมูฮัมมัด อาบัมนาบี อาโมโปรเฟตาสีเบอร์เดนโปรเฟเตน ฉันรักนบี เอวาโม โปรเฟตา เออฟนดีโปรฟิต วาเลมปาซานิกา วออายเดินเชียนจืด สละตามาโปรเฟตาติอาโมโปรเฟตาเตโมตนโปรเฟตี คอยฮักนบี นาเนโยโกตยาเนโย ซายาจิตานาบี I love love prophet ฉันรักนบีมูฮัมมัด อานาบัมนาบี อาโมโปรเฟตาสีเบอร์เดนโปรเฟเตน ฉันรักนบี อีวาโมโปรเฟตาอีอาฟนดีโปรฟิต วาเลมภาษานิกา วออายเดินเชียนจืด สละตามาโปรเฟตาเตอาโมโปรเฟตาเต โมตนโรฟีดี คอยฮักนบี นาเนโย จสยาเนโย ซายาตานาบี I love love prophet ฉันรักนบีมุฮัมมัด ชุบรอนยาซีลัน ขอบคุณครับ
ที่จบลงไปนั้นนะครับ ก็เป็นการแสดงความสามารถของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา